สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ มื้อเย็นมื้อนี้นะคะ แกงอีหยังกันดีนะคะ มื้อเช้าก็แกงหน่อไม้ไปแล้วนะ ตอนเย็นนะคะ เมนูนี้กันเคยกินบ่เคยกินบ่นะคะ แกงกุ้งใส่มักมี่ เคยกินกันบ่พี่น้อง เคยกันไหมคะ <laughs> แกงขนุนนะคะ ใส่กุ้งอืมนะคะ อ่า มาดูกันนะคะ อืม หลายๆที่อาจจะเคยกิน แต่แถวภาคกลางนี่แน่นอนนะคะ ไม่เคยแน่นอนนะคะ แกงกุ้งใส่หมักมี่นะคะ นี่ค่ะ ปกติเราจะต้มขนุนก่อนนะคะ แต่อันนี้พอดีเราต้มไว้แล้วนะคะ อืม เราก็ ตำข้าวแช่นะคะ ตำข้าวแช่ใส่ใบชะพูให้น้ำเขียวๆหน่อย ปกติเนี่ยจะต้มถ้าเราแบบเราไม่ได้ต้มมันรอเนาะ เราจะต้มขนุนนะคะ เสร็จแล้วก็ขนุนได้ที่ใช่ไหมเราก็เอากุ้งลงไปนะคะ เออไม่เหรอเนี่ย โจนขวย นะคะ ก็ปรุงนะคะ เหมือนเราแกง อย่างอื่นนั่นแหละ เหมือนเราแกงหอยนะคะทุกคน ใส่ตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดก่อน เราก็ปรุงเนาะ ปรุงรสนะคะทุกคน ปรุงรสให้อร่อยนะคะ เกลือนะ เกลือนะคะผงนัวนะ น้ำปลาร้านะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวแช่ที่ตำเนาะ แล้วก็ใบชะพูนะ เดี๋ยวเราซอยอีกใส่อีกทีนะคะทุกคน อ่ะ น้ำเดือดแล้วนะ หอยลงไป กุ้งลงไป โอเค รอสักแป๊บ ใบชะพูลงไปนะทุกคน นี่เห็นไหม เนี่ยตัวกุ้งเริ่มเหลืองแล้ว ค่ะใส่ใบชะพูเนาะ กุ้งเหลืองแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใส่ขนุนลงไปด้วย อันนี้ขนุนขนุนที่เราต้มมาแล้วนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ สีสันก็จะเป็นแบบนี้ ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ใบชะพูสุกเนาะ แล้วก็ ข้าวแช่ ที่เราแกง สุกนะ จ้า โอเค ใกล้ได้ที่นะทุกคน นี่ แกงกุ้งใส่ขนุนนะคะ ใครไม่เคยทานก็ลองมาชิม ลองมาชิมนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารอีสานบ้านๆนะคะ ขนุนเราก็สามารถแกงกันได้นะทุกคน ไม่จำเป็นจะต้องแบบรอกินสุกอย่างเดียวนะ ก็สามารถแกงได้นะคะ ใส่หมูได้ ใส่กุ้งได้ แล้วก็เอาเขาเรียกว่าอะไร เป็นเน้นมักมีได้นะทุกคน อ่า เสร็จแล้วค่ะ พร้อมทานได้เลย กุ้งเยอะๆนะคะ นี้เดี๋ยวแบ่งไปให้ ยายด้วยนะคะ เวลาเรามีกับข้าวเราก็จะแบ่ง แบ่งไปให้อ่า ยาย นะคะอันนี้แบ่งให้ยาย อันนี้ก็จะแบ่งให้ยายอุ่นนะ คนละถ้วย นี่มาบ้านยายอุ่น
ไปทางย้างไปทางพันโน้ยของแม่พี่ได้ผลิตมา
แกงกุ้ง
อืมได้เกียงกุ้ง
เอามาให้ยาย
เกียงกุ้งกุ้งมันไปเลย
มาที่กินแซ่บแน่ โอ้ยพอพี่ไปซื้อ
คือกา
นี่โอ้เป็นแต่แช่
เอาขอบคุณ
อ่ะยาย
เป็นเพื่อนซื้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อโอ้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  ลูกก็ดิ
อ่ะลูกได้อยู่บ่ยาย
ได้อยู่หะอันนั้นอืมขอบคุณหลายๆเด้อไปพัดกินข้าวต้มแล้วหะนะเอา
โอเค อืม บ่
กินข้าวก่อน
เลย
อาที่บัดมีคืดเยอะเลยกินข้าวอาที่ยังมาแซ่บแน่
ลูก อืมแหมเอาไว้เพราะมันอันคือเยอะอย่างละกิน
อืม เออ แบ่งกิน
เมื่อวานนี่พันแม่อายุเอามาเฮ้อ
เอาเผอ
เก่งอันนี้นะ
อ๋อ
แล้วกิน
เอาเรากินดื้อไหมเลยยาย
มาแล้วสู มาแล้วสูเพิ่น
อ่า
ปูกาแฟบอกหรือผู้เลยนั่นนะขนมนะมาดูมาดู
กินหน่อยขนมน่ะ ให้ป้ากินหน่อยเร็ว
มาดูมาดู
ป้าจะแจกไหมเนี่ย
อืม
ฮะ โอ้ย มีแจกเลยได้ประซักเอ้ย
โอ้โห
ไม่แบ่งเลยได้ประซักเอ้ย้ผู้
โอ ยความคิดนิ่ง ความมันคิดนิ่งได้บ่ายนี้ก็
กินหน่อยครับ
จ้อยไป
กินหน่อย
มาเริ่มเพื่อ
เท่านี้
ครับเออ
บ่ายได้เฮ
ซื้อแต่ว่านี้แล้วพอดีจะหาก็ไปยามเอาแบ่งเลยให้ประชัก
้ย ขอบคุณครับ
โอ
ขอบคุณค
ยังละเฮ้
้
รับ
ย
อ่ะมาหามกินเชฟมาหามมาเบิร์ดแล้วอ่ะลูกอ่ะ
อ้ามบดต้อยแล้ว
อ่ะนี่ลูกอ่ะอ่ะ
บักตุนผัดต้มอันต้มข้าวเฮ้อ
อ่ะ
อืม
อ่ะลูกอ่ะ
คนเยอะต้ม
กิน
อันค่อยว่า
ข้าว
ข้าวต้มบ่ยาย
อยู่เด่น จอยอันกับ
กินข้าวต้มเนาะ
บวยมันเนาะ
จะแบ่งเอาประชักกันยังอยู่อยู่คืน
ก็ อันนั้น อู้ตายละ
เอาไปแล้วนี่ช่วย
โอ้ยไปไหวเถอะ
แล้วแล้วก็ว่าคิดว่าจะไปเก็บมะขามยายอุ่นเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ว่าจะไปเก็บพักว่าอะไรว่าเอามาหลายๆเด้อเท่านั้นแหละ
โอ้ บ่ โอ้
จนลืมกินแล้วมามาซื้อยางกระติกว่าลุงใบแล้วมาเส้นทกจแล้วมาซื้อยางกระติกไปเฮ้ยยิ่งไปยิ่งมาแล้วยางกระติกห้าแล้วเท่าไหร่ตาหูปะเลยยิงไก่นั่นแหละ
เออ โอ้ย
ว้ายแม่จะก็เป็นแต่เนาะอันพอว่ากระดาษมัดแต่สมัยเลือน่ะนะเฮ้ยแล้ว